ถ้าเราเอา Data มาเล่าเรื่องอ่ะ มันไม่ใช่ Data Storytelling แต่ถ้าเรามีเรื่องที่จะเล่าแล้วเอา Data มา back up อ่ะ อันเนี้ยคือ Data Storytelling
Pick แล้วก็ choose ข้อมูลมาทำ presentation แล้วก็เรา analyze อะไรได้จากข้อมูลที่เรามี แล้วก็จะเอามา present ยังไงคะ
ผมมองว่าถ้าทั้งหมดเนี้ยเราเรียนแค่ทฤษฎีมันเอาไปใช้ได้จริงลำบาก
เราได้ลงมือทำได้ลองทำเองเรียนรู้ได้ง่ายมากขึ้น
เพราะว่า Data Storytelling เนี่ยจริงๆ มันก็คือ Communication รูปแบบหนึ่งเรื่อง Data ต่างๆเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการสร้าง strategy ให้กับลูกค้าครับ
มีโจทย์ที่แตกต่างผู้ฟังมีหลายลักษณะ ซึ่งการใช้มาตรฐานเดียวในการเข้านำเสนอกับผู้ฟังแบบหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่พอ
การเอาข้อมูลมาเล่าให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่มันน่าสนใจแล้วก็มันสิ่งที่จำเป็นมากๆ กับการที่เอาข้อมูลมาทำให้กลายเป็นเรื่องราว
มันโชว์ความสัมพันธ์ มันโชว์ movement ของ Data ได้ แล้วมันก็โชว์เทรนด์ของ Data ได้ คลาสเนี้ยทำให้เราเข้าใจ
ก็จะแบ่งเป็น 2 part ใหญ่ ๆ ก็คือจะเป็น Data Storytelling กับเป็น Data Visualization นะคะ
คอร์สที่นี่แตกต่างจากคอร์สที่อื่นก็คือจะมีเวิร์กช็อปและ brainstorm อยู่ในคลาส อารมณ์เหมือนกับว่าเราเอาทฤษฎีไป practice และใช้ได้ในขณะนั้นเลย
หลักสูตรเนื้อหาที่มาจากแมรี่แลนด์อย่างเงี้ย มันก็น่าเชื่อถือว่า อุ้ยแล้วก็ได้ cert ด้วย
ซึ่งระหว่างเรียนเนี่ยเราก็สามารถเอาไป sync up กับงานที่อยู่ในหัวเราได้พอดีเนาะ
ก็เลยคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจตรงที่เราสามารถได้เรียนจริงในคลาสสดแล้วก็ไปทบทวนอีกทีในคลาสออนไลน์ค่ะ
ที่นี่เป็นคลาสเดียวที่ผมเรียนแล้วไม่รู้สึกง่วง
คือมีทั้งทฤษฎีแล้วก็มีทั้งการลงมือทำจริง การออกแบบมันทำให้เราจำได้ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง
Foundation Framework ให้ในหลาย ๆ จุดหลาย ๆ อย่างเนี่ยครับมันมีมาตรฐานมีแบบแผนมากขึ้น
เพื่อนๆในคลาสเนาะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นระดับ Executive เป็นผู้บริหารด้วย ซึ่งก็ทำให้ตัวคุณภาพในการเรียนการสอนเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
จะเหมือนกับว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆในคลาสด้วย แล้วก็นำทฤษฎีที่ได้เรียนรู้อะค่ะมาปรับใช้จริง ๆ
เคมีของคนที่อยู่ข้างในคลาสด้วยมั้งมันก็เลยทำให้แบบมันมีความสนุกแล้วก็สามารถที่จะแบบมันเหมือนได้เพื่อนใหม่จากการมาเรียนที่นี่ด้วยนะ
ชื่นชมแบบทีมงาน แล้วก็อาจารย์ในคลาสทุกๆคนเนี่ยค่ะ entertain เก่งมากทำให้แบบ energy ไม่ค่อยตก